สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับอัดมีรถบดนะครับเป็นตัวรถบด9ล้อยางนะครับ SAKAI TS150 นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะเป็น rare item แล้วนะครับเพราะว่าเจ้าพวก9ล้อพวกนี้นะครับทางประเทศญี่ปุ่นเขาเนี่ยได้เลิกผลิตไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็น rare item ระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยยังใช้งานกันอยู่นะครับงานบดดินบดลูกรังเนี่ยตัวนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูสภาพรอบคันกันก่อนนะครับนี่นะเดี๋ยวผมให้ดูสภาพยางก่อนเลยนะครับนี่นะฮะ9ล้อเนี่ยก็ตามสไตล์เลยนะครับเขาจะมียางข้างหน้ามา4เส้นนะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ย5เส้นนะครับเดี๋ยวดูสภาพยางกันก่อนนะครับตัวนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าสภาพยางมาสวยเลยนะครับนี่นะฮะ ยางสวยเลยนะคันนี้นะครับ นี่นะฮะพวกคัสซี่ตัวรถเนี่ยก็สวยนะครับไม่ได้มีรอยผุตรงไหนเลยนะครับนี่นะเดี๋ยวผมมุดให้ดูถังเก็บน้ำนะครับ นี่นะ ตัวถังเนี่ยมาสวยเลยนะครับไม่ได้มีรอยผุตรงไหนของตัวถังเลยนะครับ นี่นะสภาพดีเลยนะคันนี้นะครับยางก็สวยสภาพถังก็สวยนะครับSAKAIนะครับนี่นะฮะแน่นอนSAKAIก็พิมพ์นิยมอยู่แล้วนะครับนี่นะ ตัวรถเนี่ยเนียนสวยมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะฮะสภาพรอบคันสวยนะนี่นะครับได้ดูยางด้านหลังกันด้วยนะครับก็แน่นอนนะฮะมี5เส้นนะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับสภาพยางด้านหลังโอเคนะครับยางสวยเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ สภาพรอบคันก็จะประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าสภาพรอบคันเนี่ยมาสวยเลยนะครับที่ผมพาปีนขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูแผงคอนโซลคนขับกันต่อนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องยนต์ให้ดูกันด้วยนะครับว่าสภาพเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเครื่องยนต์เขาเนี่ยใช้เป็นเครื่องยนต์รุ่นอะไรนะครับไปดูกันครับ นี่นะครับถัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าตานะฮะด้านบนของเจ้าตัว TS150 คันนี้นะครับอันนี้ผมเปิดฝาเครื่องรอไว้ให้แล้วนะครับเนี่ยนะฮะตัวนี้นะครับเขาจะใช้เป็นเครื่องยนต์6สูบนะครับแล้วก็อย่างที่เรารู้กันเลยนะครับพวกรถบดของพวกSAKAIเนี่ยนะครับเขาก็จะใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกับพวก6ล้อ10ล้อบ้านเรานะครับตัวนี้ก็เช่นกันนะครับคันนี้เนี่ยเขาจะใช้เป็นเครื่องยนต์ISUZU 6BD1 นะครับ6BD1 นะครับพวกอารมณ์อะไรเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับหาได้ง่ายแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับสภาพเครื่องยนต์คันนี้เนี่ยมาสวยเลยนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ของเขานะครับ ก็ทำงานได้แน่นดีมากๆเลยนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเราลองปิดฝานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของที่นั่งคนขับกันต่อนะครับปึ้งนี่นะ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพด้านบนแล้วนะครับ ของเจ้าตัว TS150 คันนี้นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวไปดูสภาพตรงในส่วนของที่นั่งคนขับกันต่อนิดนึงนะครับ นี่นะฮะ สภาพก็ถือว่าโอเคนะตัวนี้นะครับก็ตัวนี้เนี่ยนะฮะเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาเลยนะครับ มีเกียร์เดินหน้า 4 เกียร์แล้วก็ถอยหลัง 4 เกียร์ปกติแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยนะฮะสภาพโอเคเลยนะครับ นี่นะครับมีช่องเก็บอุปกรณ์มาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับก็แถมมาให้เรียบร้อยนะครับสายยางก็มีครบหมดนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นสภาพด้านบนนะครับ แล้วก็เป็นสภาพนะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับของเจ้าตัว TS150 คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัวรถบด 9 ล้อยางนะครับ SAKAI TS150 คันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็พอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปภาพนะครับและรายละเอียดของเขาเนี่ยพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานแบบเต็มสูบนะครับของเขาเนี่ยนะครับส่งให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับ <laughs> ขออภัยนะครับลิ้นพันนิดนึงนะครับนี่นะตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นของ rare ระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเจ้าพวกรถบด 9 ล้อยางแบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเริ่มหายากแล้วนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ตรงนี้นะครับกับเจ้าตัว SAKAI TS150 คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับก็จะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ